คธรรมสี่ประการองค์พระผู้านประธานประชาให้ทุกคนรวมศึกษาและน้อมนำมาปฏิบัติตนคุณธรรมอยู่กับใครชีวิตวิไลปราเสริเลิศล้นคุณธรรมอยู่กับปวงชนทรงคลให้ชาติบ้านเมืองวัฒนาประการแรกคือความจริงใจสัจจากคงไว้ทั้งใจวาจาปกอบกิจจะทำนานาให้มีคุณค่าให้ความ สองคือการข่มใจไม่ให้อ่อนไหวผิดพลาดล้ำความดีที่ช่วยกันทำล้วนนำสังคมชีวิตสดใสประการสามขำใจทำตนอดออมอดทนและยอมอดกลั้นไม่ล่วงความดีดึงดันยึดมั่นในความสัจจริง มาเร่งว่าตัวใจมีความใรัเะทำดดับงสอ<โ>ง <Mind S 2> ส่างในชาติมาเปิดตาเปิดใจเข้ามาพิบัตชาตินใรหน้าติที่มาที่มาเจอขาอรบัติงชได้เด้นนรบือปรเ็นส่วของาบัว่า การทำอยู่กมชนสง้อยประาแกวที่าอาน้การทางานก็อู่ใชุการมีความเปนรมปะการ2มใจเรียนสสวยลามาหวังวาดที่ถตอทนกียรมีความสุขและยากยื ตนอดออดคนละยอมอดนันไม่รว่ความดีดงดันยึดมั่นในความสักย์สุรริตใจประกานสีละวางความชว่วี่เห็นแก่ตัวหวงประโยชน์ชาติไว้ชาติจะเรินเ้าไกลของไทยร่มเย็นวันเป็นมงคลคุณธรรมสี่ประการของพระมุบานประทานประชาชนให้ทุกคนรวมศึกษาและน้อมนำ เพราะถ้าเราจึงเราใจต้องชุบสับมาทางกันใหม่ในเรื่องาลันาร